ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ โอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มือนี้กันสิว่าเพิ่งรางวัลของเจ้ามีโชคเนาะ
ครับครับผม
ได้จากถั่วยแดงพวกเพื่อนกันครับว่าได้จากถั่วยแดงเดี๋ยวพ่อแกเราสิแนะนำเอาเอาเอาถั่วยก็สิถั่วยแรกงานขอนแก่นเลยพ่อถั่วยแรกงานขอนแก่นถั่วยไหน
สวัสดีครับครับ
อ๋อนี่บอลรางวัลยังนี่
ที่หนึ่งครับ
ว่าชนะเลิศฟ้าน้ำนม
ครับหาเก้าครับ
ปีห้าเก้าอ๋อเริ่มขอบไว้วันนี้ปีห้าเก้า
ครับ ครับที่โชคประกวดปีหาเก้าอายุปีสองเดือนครับ
แสดงว่าได้แชมป์ชาติมาเลยก็เลยนับมีโชคเนี่ย
ครับ นี่ ปีสอง
ปีที่สองปีสองรางวัลชนะเลิศ
แคบเพื่อนครับ
หกศูนย์เนาะ
หกศูนย์ครับ
หกศูนย์
อืม
แชมป์ฝันคู่หนึ่ง
ครับคูหนึ่งครับ
ปาดตัว
บาทที่
ว้ายแชมป์ชาติมาสองสองปีแล้วเอ้าปีที่สามด้วยวะเนี่ย
ที่สามที่สามพี่อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ถ้วยโอแมนแล้ว
มันมันมันไอ้หนึ่งขวดแล้วมันขาดไปสามเนี่ยบาทเนี่ย
อ๋อ
ขาดไปสามเรียกว่าเขียวมันลนอันนี้ล็อกอันดับสองครับ
เราอันดับสองคือที่สาม
ที่สองที่สองล็อกอันดับหนึ่ง
แล้วเอออันดับหนึ่งที่สองเลยเลย
ที่สองพันเสียสามคู่
ที่หนึ่งงานอันอันสารคาม
เออ
อันนี้ อันนี้ปีสามนี่ได้ที่สอง
อื
โอ
ม
้
บัดนี้ปีสี่
ปีสี่ได้ป่ะเนี่ย
ปีสี่ปีสี่เป็นฟันสีเขียวด้วยบัด
บันฟันซีคูแล้ว
ฟันสีคู่ได้ล็อกอันดับสองที่สาม
ในที่สาม
อืม
อืม
บัดนี้ปีล่าสุด คือเดี๋ยวปีว่าหันอีกก็ได้ที่สามอีกแล้ว
อ่าผมผมเป็นผมไปนั่งเชียร์อยู่ปีนี้
อ่านี่ที่สามอีกแล้ว
ในที่สาม
ครับ
โอ
ที่รองอันดับสอง้ มัน
เอ้ามีเงินพร้อม
มีกันเพียงกี่เรา
แสดงว่าเหมือนเสียงเมียเลยเนี่ย
ความลับเปิด
อันนี้แค่เราแค่เรา
โอ้
เผยมื้อนี้
ตาเอเลย เอ้ามานี่ถ้วยไอ้นี่
อันนี้อุดรครับอุดรครับ
ตัวยังนี่ อ๋อถ้วยแล้วก็ชนะเลิศอันดับสองเราชนะเลิศที่สามเนาะชนะที่สาม
ครับ อันนี้อันนี้สกลครับนี่
งานสกล
ครับที่สองครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สอง
ครับ
อันนี้เด้มาดิ
อันนี้
สารคาม
สารคามครับที่หนึ่งครับนี่
โอ้ปีสองพันสิบหก
ครับที่หนึ่ง
สี่ปีที่แล้วกับปีหาเข้าเพื่อกัน
ครับ ครับ อันนี้ครับ
โอ้
มันมันไปเริ่มต้นมีโชคไปเริ่มต้นปีสองเดือนเดี๋ยวมันเคยขาดรางวัลจักเดียว
แมนไปงานชาติเลยแหล้ว
ครับ
งานขอแก้ทำงานชาตินะครับแต่ละวันจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วเบื่อแล้วนะครับมาเกินที่สาม <laughs> ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ไม้ตัวหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ้งมีโชว์ครับว่าชีเฮซีงานส้มไหนเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ
นะคะ หลังจากที่เราเห็นถ้วยรางวัลแล้วนะคะ
ได้เมื่อไหร่ไปเลยพ่อเนี่ยได้เมื่อไหร่ไป
เราก็จะตาม มาเบิ่งเจ้ามีโชคที่ว่านี่ มันเป็นตนโตจั่งใดนะคะ
เดี๋ยวปกติ
พี่ขายสามหมื่นหาผมก็
พ่อแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
มาแล้วพ่อตัวแท้แล้วบ่เนี่ยเจ้ามีโชคเนาะ
พี่โชคครับพี่โชคครับ
มีโชคดีลูกตัวไหนพ่อ
เป็นลูกเสียหน่อยครับอ่าแม่เสียหน่อยก็คืออยู่อั่นนับแต่เด็กที่ทองคำ
อ๋อแม่ทองคำของพ่อเด็ดอะเนาะแม่ของเสือน้อย
แม่น คือเสียหน่อยนี่ ประวัติมันนี่
เป็นยังไง
เซียนเก่าสิหูจักหมัด
อื
ประวัติเซียนเก่าเสียหน่อยนี่
ม เป็นลูกของเพชรอุดรป่ะเสือน้อย
เสียหน่อยนี่ต้องถามพ่อเมียนเพราะมันคุยพ่อเมียนเด้
อ๋อ
มันเป็นลูกผู้ใดในท่านจักเสียหน่อยนี่คือได้แชมป์แล้วเขาขอแชมป์คืนประวัติ
เอาคือวางเสร็จ
ถามรถเซียนเก่าที่หูจักก็บ่บ่ต้องบ่ต้องเอ้ยนะบ่เพิ่งแต่นั้นคือตรวจฟันไปประกวดแล้วเสียหน่อยเนี่ยคือพ่อเมียนเอา
เออ
<coughs> เอารางวัลมาได้เดือนหนึ่งเขาประท้วงว่าเขียวมัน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 โลน
อืม
ตอนไปน่ะเขียวมันห่างเขียวมันสิโลนแล้ววันนี้เรามาเลี้ยงอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยเขียวมันเลยโลนเขาเลยวัดตะกี้มันแข่งกันคู่คู่เด้
อืม
บัดนี้มันเขาก็เลย เอาแคมป์กลับขึ้นตอนนั้นได้แคมป์ที่หนึ่งแล้วก็ได้ก็เจ็ดพันเขาก็มาเอาคืนนี่คือวงการมวยที่รู้จักหมด
อืม
อื
อืม
รุ่นเก่า
ม
หกปีขึ้นหลัง
เออ
หกปีขึ้นหลัง
แมน
สีก่อน
ใหญ่ไปเดี๋ยวบอกเสียน้อยตอนนั้นน่ะใหญ่ปะ
เสียน้อยนี่หนากว่านี้อีกงามกว่านี้อีกเสียน้อยยาวแต่ว่าบ่สูงปานมีโชค
อ๋อล่ำ
ลำยาว
ล่ำยาวหนากว่านี้แต่ว่าบ่สูงกว่านี้
แมน แมน บาดนี้ไปงานโคราชอีกเด้อบาดนี้สิได้แชมป์อีกเด้อบาดนี้
อืม
กรรมการตีหำใหญ่
หำใหญ่ก็บ่เอาอีก
บ่มันเสียน้อยได้บ่หำปานพี่ดิ
อืม
กรรมการประคับเมืองหำแนวกล้วยขี่รถไก่เนาะ
อืม
ก็ว่าบอกพ่อเมียนว่า กลับมาไปตรวจเลือดยามันติดเชื้อนะ
อืม
พ่อเมียนมาหอดบ้านว่าท่านนี่สองมือแล้วก็ตรวจผลท่านออกซ้ำเราไปขายก่อนแล้วว่าบ่บอกผู้ใดบอกโชคหัวก็สิเกิด
เอาไปขายไปตลาดเรียบร้อยเลย
แม่น
ไปเวียดนาม อ๋อ ที่ว่าที่ว่าขายไปเวียดนามแบบเสือน้อยอยู่บ่
แม่นนั่นล่ะพอมัน
อื
สิได้แชมป์แล้วน่ะก็บ่ได้อีกอยู่อยู่โคราชเขาเลยตัดมาได้ที่สี่คือที่ห้านี่ล่ะ
ม อื
อืม
เขาตี
ม
นั่นล่ะเดี๋ยวประวัติพ่อมัน
เป็นสายเป็นของอีสาน
อืมพอ
แม่น
ไปเราอีสานว่าต่อไป
พอเสือน้อย
คือแม่คือแม่บักเสียหน่อยก็อยู่นำแต่เด็กนั่นล่ะอีทองคำนั่น
อืมอืมแม่ทองคำ
แม่ทองคำนั่นแม่บักเสียหน่อย
อืม
นี่แหละมันเป็นเป็นยาบักโชคนะอีทองคำเป็นยาบักโชค
อืม
เอาหันหน้ามาเบิ่งได้พ่อปะเดี๋ยวโอ้ย
โชคว่าพี่
เบิ่งความรอเบิ่งความรอเลยเบิ่งท้ายแล้วปัดทุกหางเลยง่ายดีขนาดนั้น
หางยาวล่ามสุดตัว
ป๊อดตัวสูงไรไปเลยพ่อตัวนี้
จังว่าเพิ่นก็วัดก็ถึงบ่160
ตัววัดเด้อเหรอพ่อเนาะวัดเบิ่งเนาะ
วัดวัดตัววัดเขาก็ข้าวก็ได้ตัว
โอ้ยแต่ว่าใหญ่ยาวครับ
ว่าขึ้น
ลูกตัววัดเด้อลูก
โอ้ยตายตายลูก
โอ้หกสิบพอดี บวกอยู่ครับขนาดข้างอยู่ทางซ้ายเลยนี่
มันบุบลงไปเนาะ
เนี่ยหกสิบเอ็ด
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหกสอง
มาตรฐานควายไทยที่ว่าเนาะพี่เกียรติเนาะ
ครับ
ถือว่ามาตรฐานได้ร้อยหกสิบกว่าขึ้น โอ้แต่ว่าเขาเพิ่นเนี่ยร่างกายขนาดว่า
บ่ได้แต่งเลยบ่ได้แต่งเลยครับ
เออ เขางามหนางาม
มีโชคนี่บ่ได้แต่งหยังจักอย่างเลย อยู่สภาพเดิมหมดคือคือแม่นรถบ่ได้แต่ง
อืม เป็น
สภาพเดิม
เป็นทรงทรงควายโบราณเนาะควายไทยแท้เนาะ
แม่น แม่นไทยแท้นี่ล่ะเขาผสมนี่โกออกมาเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
อืม
ลำตัวเงาหางลากดินเลยลำตัว
สุดยอด
นี่นี่ละนี่ละควายเลี้ยงธรรมชาติมันสิเป็นที่ยาบ่ได้ฉีดอิหยังเด้นี่ปีนี้ฉีดยาฆ่าพยาธิเข็มเดียวตั้งแต่โดนแล้ว
เว้ยวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยฉีดว่าเลย
ว้ายบ่ได้ฉีดบ่หยังอิหยังจักอย่าง
โอ้ฉีดได้พ่อเด้อไปกันลั่น
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยเดี๋ยวนี้มีแต่เลี้ยงควายธรรมชาตินี่ล่ะ
น้ำเชื่อมีบ่ตอนนี้พ่อ
คือน้ำเชื้อคือที่หมอนัดว่าวันที่24 25เนี่ยเขาสิมารีดจั่งว่า
อีสิ สิมาเช็คเบิ่งเนาะ
ครับไม่คิด
แล้วก็ผสมจริงเด้ตั้งแต่ตัวนี้
ผสมจริงก็คือ คือแก่ควายแม่มาครับ
แจกควายแม่วะราคาจากบาทบ่ราคาผสม
ครับ ค่าผสมเอาเดี๋ยวนี้ก็2,500ครับ
สองพันห้าประกันติด
ประประกันสองเที่ยครับ
ประกันสองเทื่อที่เทื่อที่สามก็ต้องไปตรวจไม่ระบบสืบพันธุ์ไหมเนาะ
แม่นคือคือเที่ยแรกก็เราสงสัยจับสัตว์แม่นบ่
อืม แฟน
บัดนี้เขาเซิงไปแล้วบ่ติดนี่บัดนี้เที่ยสองมานี่คันบ่ติดบัดนี้คือพิจารณาควายแม่
พิจารณาความแม่แล้วว่าเป็นยังไงสองพันสองพันห้าร้อยบาท
ครับ ครับ ครับ
ลากไปเอง ฝากได้ว่ามีรับฝากป่ะดิ
บ่ครับรับฝากบ่ได้ครับคือ้
โอ
คันรับฝากนี่มาเราไล่เข้าบ้านพู้นเดะ
อืม
แต่แต่ทางรถน้อยๆนั่นก็ได้ไล่สองคนพู้นเดะครับ
อืม
มาเข้าบ้านนั่นยามเช้ายามมื้อแลงรถหลาย
บ่ไหว
โอ้รถหลายเนาะ
คือคือรับฝากบ่ได้คันว่ารับฝากได้ก็หลายโพด
โอ
คนสิโทรมาฝาก
้ยอาจจะรักไหมเงาครับผมเงาหลาดเนาะ
กระดานล้างสถิตกบ่ย้อน
เขาไหม เขาส่งเพิ่นอยู่โอ้เขา
มันมันนี่ลักษณะควายไทยแท้บ่มีลูกผสมเลยล่ะ
อืม
นั่นหำเพชรอุดรนี่เป็นจั่งซั้นคือซั้นครับ
อ่าหามที่ซี่เนาะเพราะซี่ไปข้างหลังเนาะหามไปดูดอน
แม่น แม่น แม่นหำเพชรอุดรแท้
แม่นี่เป็นลูกเพชรอุดร
ส่ง เงาเงาอันนี้แซมใส่ได้ก็พ่อ
นัก
ฮะ
อธิบายอันนี่ให้ฟังเนี่ย
แชมป์คืองานชาติก็คือได้สองเที่ย
เออเพราะว่ารุ่นใหม่มายังบ่ทันหูจักพ่อพันธุ์ตัว
เออ
งานชาติก็
นี้ครับ
รุ่นฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมคู่หนึ่งสองเที่ย
อืมปีปีหยังก่อน
ปีปีห้าเก้า
ปีหาเก้า
ปีห้าเก้า
ห้าเก้าหกสิบแชมป์ชาติ
อืม
บัดนี้ปีหกสิบเอ็ดได้ที่สอง
อื ม
ปีหกหกสิบสองได้ที่สาม
อืม
ปีหกสิบสามก็ได้ที่สาม
ครับ
ว่างันกับแข่งกับ
อืม
มันมันควายหกปีมันได้แข่งหาเทียเด้นี่
อืม
งานชาติหาเทียเด้
งานชาติหาเทือแล้ว
แม่น
อืม
รุ่นใหญ่ก็ไปพ่อท้องใบเนาะรุ่นนี้เนาะท้องใบใบยกไอ้ท้องใบยกจูเนียร์
งาน เอามา ครับ ครับ
แล้วรุ่นนั้นท้องใบที่หนึ่งยกจูเนียร์ที่สองมีโชคที่สาม
ครับ ครับ
ที่สี่นี่ตัวไหนบุ๊
ที่ซีกับสร้างมันคู่นี่
เออตามผู้ที่สี่เนาะที่หาไอ้แบบพายุ
ที่ ที่หาพายุงานชาติต้อง
อืมอะ
มีโชคนี่
บัดนี้ผลงานเพิ่นเด้อบัดนี้มีมีอยู่ที่ข้อมีข้อผลงานเพิ่นดิ
มีตัวเดียวดิตัวนั้นเขาไปหมดแล้ว
เอ้าชุมเด้อบัดอยู่
อันนั้นซุ่มน้องมันอันนี้อันนั้นก็ลูกพญาหงส์อันนี้
อ๋อ
ตัวตัวเถิงตัวพญาหงส์ตัวตัวนั้นน้องมัน
เปิดมีตัวเปิดวะล่ะพ่อ
มันตัวนี้เขาก็จองแล้ว
ตัวไหนตัวนี้
ลูกมัน
อันนี้ตัวลูกพี่โชคไปเนี่ยตัว
ครับลูกไม่เขาจองแล้ว
แม่เด้ไปเนี่ยแม่แม่ไข่มุกดีว่ะ
ครับแม่ครับลูกครับ
โอ้แม่ไข่มุกนี่ลูกตัวไหนเนี่ยแม่ไข่มุกคืองามแท้ดิ
ลูกเพชรอุดรเลยครับ
ลูกเพชรอุดร
ครับแม่มันขายไปสี่คิวแล้วครับ
อ๋อพ่อผสมเองเป็นวะ
ครับก็พวกตัวนี้พยคมผสมไหม
อ๋อของเสนาคม
เดี๋ยวคมผสมมาขายให้ปลาลัดหนึ่งไหม
อ๋อตัวนี้
บาหนึ่งบาหนึ่งบาหนึ่งพ่อเมียเรากลับขึ้นมาไหมนี่มันมันเกิดมันเกิดอยู่กับปลาลัดหนึ่งเด้นี่ออกมาไม่ปลาลัดหนึ่งนี่แหลมท้องหมดดิ
อืม
มันมันสิเป็นจะรอดทั้งทีแหละคือลูกมันเนี่ยบัดนี้มัน เวลามันนั่นมันสายพันธุ์เนาะมันก็ใหญ่มันสายเลือดสายพันธุ์มันเนาะ
อืม
มันก็ได้ที่ซีงานชาตินี่
อืม
แม่น
โอ้แบนดีซีซีงานชาติ
แม่น
สูงสูงไกลมาไหนวะตัวนี้
บ่ดิ
ร้อยไปไหนพ่อ
พูดถึงร้อยห้าสิบบวกอยู่เด้วัด
วัดคือสิบ่อยเบิ่งสูงตื่น
บ่บ่วัดบ่ได้ดอกย่านแต่ตะกี้นี่บ่เคยแคะเด้ตั้งแต่มันเป็นสาว
มันแค่
คือมันได้ลูกเอาลองลองทายดูว่าได้ลูกอีกตัวเอาลองทายดูให้ทายเลยนี่
เอาเขียน
คัน
เสียนทายดู
ใส่
ว้าย
ใส่วีซาดู
เอาใส่ซาดูให้ทายด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นับนับตรงนี้
เอาเบิ่งบ่แตกเลย
เพิ่นว่า
เอานับเบิ่งดู
มันเบิ่งบ่แตกเลย
ผมว่าหกตัว
หนึ่งสอง สามสี่
สี่ตัวห้ากับตัวยืนนี่
หนึ่งสองสามสี่
เอาเดี๋ยวให้เส้นเจ็ดเอาครับ
มันเบิ่งบ่เป็นแล้ว ผมรุ่นใหม่
ผมว่าหกกับตัวยืน
หนึ่งสอง
จากตัวพ่อ
สี่หาในท้อง
ตัวที่เจ็ดในท้อง
เฮ็ดในท้อง
อ้าวหกตัวยืนเดียวล่ะหกตัวยืนเดียวล่ะ
อืม เจ็ดในท้องเบิ้ง
รุ่นเดียวกับมันเขาเขาก็ได้สองตัว
เออ
อืม
สองสามตัว
จากปีจากควายจากปี
มันเป็นพี่ลูกโชคปีหนึ่ง
เจ็ดปี
อืมไปเจ็ดปี
เอาเพื่อลูกที่แท้
ลูกมันนี่ปีละสองตัวหูดิ
อืม
อืม
ลูก
หัวปีท้ายปีเลยสิ
แมน
อืม
เอ้ยท่านพ่อปีแล้วน้องออกอ่ะ
ว่ามันว่าในเฒ่ามันก็ยัง
มันรุ่นเดียวกับอีลอล่านั่นแม่ลอล่าของเสียกุศลนั่นแม่
โอ้โหรู้จักกันอีแล้วล่ะ
อีลอล่ายังเป็นพีมันสี่เดือนนี่ห้าเดือนหุ่นดี
อืม อืม
แต่มันแข่งตอนตอนมันแข่งอ่างานชาตินั่นสิมีอี แม่นางพญาอยู่น้ำเสียเลือดนั่นน่ะได้ที่หนึ่ง
อืม
อีนั่นก็เป็นลูกเพชรอุดรคือกัน เป็นเอ่อแต่มันสายตรงมาจากอ่าแม่แม่ดอกคูณน่ะมันมันเสียเลือด
สาวนี่ก็เคยประกวดมาแล้วคือกันบ่จ้า
ครับครับได้ที่สี่แห่งชาติครับ
อ๋อ
ตัวตัวได้ที่สองอ่ะอยู่น้ำเสียคม
อ๋อแม่แม่ของสาวนั่นมั้ง
เออ มันเอ่อ <coughs> ตัวได้ที่สามบ่ฮู้จักตัวจำบ่ได้ตัวที่สามแต่แต่คุยทางอื่นเพราะว่ามัน
ซื้อไข่มุกบุลูก
ครับ
อืมบ่แค่บ่แค่
นี่คือมุกได้ที่สี่ตัวตัวได้ที่ห้าเดี๋ยวนี้อยู่น้ำอยู่น้ำดอกเตอรตองรุ่นเดียวกับมัน
อ๋อไปไปเบิ้งไปเบิ้งบัดนี้ไปเบิ้งแม่พันธุกรรมของมีโชคบัดนี้ว่าแม่พันธุ์ไหมก่อน
แม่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 สายทองครับ
อ๋อแม่ใส่ท้อง
อ่า
ซุมนั้นมีแต่ตัวงามๆคือกันเดะนั่งจึงพึ่งจิงพิงอยู่หั้น
ตัวไหนพอตัวนี้
พู้นน่ะ มีแต่ตัวงามงาม
ไหน ที่หน้าฟ้าตัวเมีย
อืม อืม
ลูกก็บอกกับสุดยอดทองสดิกไหม
อืม
หลานก็หนูไทยไหม
ป๊าดยังบ่ทันได้สนเขาตัวบักใหญ่
ผลได้ได้ผมก็ได้หกเหยียบหนึ่งเจ็ดเหยียบหนึ่ง
ว้า
ลูกพญาหงส์เนี่ยนะลูกพญาหงส์เนี่ย
แม่ตัวละ แม่ลูกพญาหงส์กันบ่ครับเนี่ย
บ่ลูกตัวนี้ตัวลูกพลูกพญาหงส์ไหม
อ๋อตัวตัวตัวยืนอยู่นี่บ่ลูกพญาหงส์
ครับ ไปซื้อมามันเขาเจ้าวานบ่มีลูกว่าสิมาซื้อหมกโชค
อืม
เขาเจ้าใบมาเบิ่งก็บ่เอาแล้วเขาเจ้าว่าเซ็งพญาหงส์แล้วมันขึ้นอีกว่าซั่นบ่ติดเขาว่าบ่ติดก็บ่อึดมีพอพันธุ์อยู่เห็นบ่เป็นลูกพญาหงส์
โอ้
เออนะฝาก
บ่หยอกบ่หยอก
นักฟ้าลูกของสุดยอดเมื่อก่อนฟ้าของเสียชีวิตไปของสสชีวิตตอนนี้นะสิ
โอ้เสีย แม่นแม่น
เมื่อก่อนของควายไปเด็ดต้องสุดยอดเมื่อก่อนฟ้านี่
แม่น
ลูกกันอยู่ไทย
แม่น
ตัวนี้ลูกพญาหงส์
แม่น
โอ้ยซึ่งงามแต่ว่าเลี้ยงง่ายอยู่เนี่ย
เอาเป็นจังไดเฮาเป็นจังไดกันนี่ฮะ
อยากได้ไปอยากไปอยู่นำเลย
อยากไปอยู่น้ำบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปยืมกันเลยเนี่ย
ตัวผู้
ฮะโอ้เป็นตัวผู้โอ
แม่น้
ย
หล่อแท้หล่อว่ะ
อยู่เนื้อบังทาดูนิ่งๆดู
มีคนจองแล้วบ่นะ
เออ
ครับจองแล้วครับ
พ่อตัวนี้ ผู้ใดจองไปเนาะ
เอ่อตำรวจหนองคายครับ
อื
อื
ม
มแต่ว่าจองไว้แท้ตัวนี้เด้อนางฟ้านี่เด้
นางฟ้าบ่ให้จองครับว่าสิเฮ็ดเป็นแม่บอกครับ
เก็บเป็นแบบบอกเนาะ
อืม
ว่าสิแทนแม่มันครับ
อืม
อืม
แม่มันบ่ได้ตัวแม่จักเที่ยนี่ล่ะตัวแม่
อืม
ตัวแรกอยู่นำเอ่อพู้นอยู่นำอ่าผู้ปอพู้นเขาเจ้านำสายปอแม่มัน
ตัวไหน
แม่แม่อิเอ่อลูกลูกอีนี่แหม
อืม
มีตัวแม่จากตัว
ถามประวัติมันว่าได้ตัวแม่ตัวแรก แล้วก็นอนก็มีแต่ถึกถึกหมด
เธอจากตัวละพ่อตัวนี้
ว้ายจะบ่ฮู้แล้วเรามาคือกันบักโชคมาเกิดนำผมตัวแรกเนี่ย
อืม
อันนี้แม่เจ้าโชค เจ้ามีโชค
ครับครับนี่แม่น
เบิ้งกับแม่จะมีโชค
แม่เจ้ามีโชคนะคะ อ่างใหญ่มาก
แม่ท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ท่อกูได้เองหรอวะดิ
ท้องกับอ่าของควายนคมไหมบัก
อ๋อบักน้ำโชค
น้ำโชคน้ำโชคน้ำโชคคือเพิ่มโชคนี่ล่ะ
น้ำโชคลูกอ่าลูกอ่าลูกลูกดาวเหนือลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือ ลูกดาวเหนือ
แซ่บบ่
เจ้าก็ลดจำได้เบิดเนาะควายผู้ใดชื่อหยัง
แต่ว่าเขาขายหกกลมแล้ว